สวัสดีค่ะ จันทนาเตชะศิรินุกูล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ TOT จำกัดมหาชนค่ะ ในงาน ที จี เอส Big Fest สองพันสิบสาม ปีนี้นะคะ เนื่องจากสเกลงานเป็นสเกลงานที่ใหญ่ TOT เราในฐานะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เราก็เตรียมของรางวัลมากมายมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ น้องๆเข้าไปในงานเนี่ยมาที่บูธเราทุกคนจะได้รับการแจกไอเทม ในส่วนของเกมไม่ว่าจะเป็น talesrunner หรือ toywars อยู่แล้ว จากนั้นเราจะแจกคูปองเพื่อมาให้น้องๆเนี่ยชิงโชครับของรางวัล เช่น iPad mini Samsung Galaxy Note สาม ในงานนี้ TOT เราได้จัดเตรียม การ์ดเกมในมูลค่า พัน บาทนะคะ เป็นที่ระลึกแจกเฉพาะในงาน โดยน้องๆที่ซื้อการ์ดเกม พัน บาทเนี่ยจะได้รับไอเทมคูณสอง เติมเงินคูณสอง อย่างที่จะมีบอกกล่าวกันในไซต์ของในเกมต่อไปนะคะ นอกจากเข้ามาร่วมสนุกกันในเกมเรา นอกจากที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจะมีของรางวัลที่จะคาดไม่ถึงไอเทมเทพๆจะมีแจกในงานตลอด เพราะฉะนั้นอย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมในบูธของเรานะคะ ในส่วนของ TOT ปีนี้นะคะ ค่ะ ในการแข่งขัน ในในงานนี้นะคะ สำหรับ talesrunner แล้วก็ toywars Tournament Racing ของเราเนี่ยได้มีการหาแชมป์ประจำภาคมาแล้วทั้ง หก ภาคนะคะ เราจะมาใช้เวทีที่งานนี้นะคะ เป็นการหาแชมป์ประจำประเทศ โดยส่วนของ talesrunner เนี่ยแชมป์ประจำประเทศของเราเนี่ยจะถูกส่งไปแข่งที่ประเทศเกาหลีนะคะ ก็จะมีจัดแข่งที่เกาหลีประมาณวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาเนี่ยนะคะ ส่วนเงินรางวัลในส่วนของประจำประเทศของเราเนี่ยโดยรวมแล้วที่แข่งในงานเนี่ยเรามีเงินรางวัลมากกว่า ห้าแสน บาทนะคะในในสำหรับผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย TOT หวังว่าในการแข่งขันเกมออนไลน์ที่เป็นสปอร์ตอย่างเงี้ยเราหวังว่าจะช่วยทำให้ภาพของ เด็กไม่ใช่ติดเกมอย่างเดียว มันเป็นการช่วยทำให้เด็กเนี่ยเหมือนกับเป็นมีเป็นนักกีฬาด้าน e-sport หวังว่าในส่วนของกิจกรรมอันนี้จะช่วยผลักดันแล้วก็ช่วยส่งเสริมทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเข้าใจเด็กเล่นเกม แล้วก็มาช่วยกันดูแลเพื่อให้เด็กเอาเกมมาช่วยกันพัฒนาสังคมต่างๆให้ดีขึ้นนะคะ ในงาน ที จี เอส Big Fest สองพันสิบสาม ครั้งนี้ค่ะเราหวังว่าจะใช้เป็นเวทีในการแข่งเพื่อหาตัวแทนของประเทศเราไปแข่งชิง World Championship ที่เกาหลีนะคะ ซึ่งในงานนี้ แชมป์ในส่วนของประเทศเนี่ยเรามีเงินรางวัลรวมมากกว่า ห้าแสน บาท ค่ะ ในการประกวด Cover Cool Contest ในส่วนของ TOT เนี่ยเราจัดมาทุกปีนะคะ เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนระดับที่ชอบการเต้นออกกำลังกายด้านนี้ ในปีนี้เราทาง TOT เราได้ร่วมกับบริษัทไวตามิตร่วมกันเป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานอันนี้ เราใช้วิธีเชิญทีมที่ดังๆได้รับแชมป์ในประเทศนี้มาประมาณ สิบสอง ทีมค่ะมาจัดแข่งที่เวทีเราเพื่อหาสุดยอดแชมป์อีกครั้งหนึ่งในงานเนี่ยเราจะจัดอยู่ที่ main stage นะคะที่เวทีกลางวันศุกร์ที่ สิบแปด ช่วงบ่ายๆนะคะ ค่ะก็อันนี้นอกจากเกมก็เป็นภาพรวมของ TOT นะคะเราไม่ในส่วนของ TOT เราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานด้าน ซี เอส อาร์ หรือด้านช่วยเหลือสังคมเนี่ยเราทำตลอดอยู่แล้ว ในส่วนเกมเองเนี่ยเราก็พยายามจะนำเด็กในเกมเนี่ยให้มารับรู้กิจกรรมด้านสังคมกับเราพ่วงไปกับทางครอบครัวซึ่งอยากให้ทางพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามารับรู้รับทราบว่า ไม่ว่าจะเกมหรือหรือใน TOT เราเนี่ย กิจการด้านสังคมเรามีอะไรบ้างเราจะมีการจัดผู้ผู้ใช้บริการของเราหรือแม้แต่เด็กในเกมของเราเนี่ยออกไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมอาทิเช่นไปปลูกป่า ไปช่วยเหลือ เด็กที่ยากไร้ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนของในเกมเรา เราได้มีความร่วมมือกับเราเรียกว่ากิจกรรมที่เรียกว่า TOT Young Club นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องๆทั่วประเทศระดับประถมมัธยมเข้าใจว่ามีสมาชิกมากกว่า สามหมื่น สี่หมื่น กว่าคนที่เป็นนักเรียนอยู่นะคะก็มาร่วมกันทำกิจกรรมผ่าน community กลุ่มนั้นด้วยเหมือนกันทั้งนี้ในส่วนที่สำคัญที่ไม่พูดเลยไม่ได้เลยคือในส่วนของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เอ อี ซี ที่กำลังจะมีใหม่สองปีนี้นะคะทางเกมของเราเนี่ยได้ทำเว็บไซต์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการเข้าสู่เวทีอาเซียนครั้งนี้ด้วยซึ่งนอกจากที่ว่าจะมีความรู้ในเกมแล้วคือจะมีความรู้ในส่วนของประเทศสมาชิกสิบประเทศเนี่ยว่ามีอะไรบ้างในรายละเอียดของแต่ละประเทศมีความแข็งแกร่งด้านไหนเพื่อเตรียมการให้น้องๆเยาวชนเราก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี นี้อย่างเต็มภาคภูมินะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะน้องๆมาพบกับบูธ TOT พี่ใหญ่ใจดีของเกมในประเทศไทยในทุกๆปีปีนี้บูธเราจัดยิ่งใหญ่ค่ะแจกทั้งไอเทมอย่าลืมพาพ่อแม่มาด้วยนะคะถ้าน้องๆยังเด็กอยู่แล้วก็มารับไอเทมที่บูธของเรารับของรางวัลที่บูธของเราพร้อมๆกับความรู้โดยภาพรวมของงานในครั้งนี้นะคะ